โดนเม็ดเมื่อกี้กูเดินออกแล้วไปอยู่ทีมอื่น
โอ้ยวิ่งไม่มีหมดด้วยเอ้า โอ้ยโอ้ยเสมอเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยหลังลูกตายไปเลยลูกตายแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
นี่
นี่เอาแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ย หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
เอาเป็นพูดเป็นพูดเสมอแล้วตอนพูด
เอาดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว
โอ้โห ไอ้ลีไม่วิ่งวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่น่าถึงหรอกเพื่อน นิดนึงก็หายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตั้งลำตั้งลำ
ยิงอย่างเดียวเลย
ตีวงตั้งลำแล้วเมื่อกี้
ยิงเฉย
เฮ้ยไประวัง
เอา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโดนเต็มหัวเลย
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเอ้ยเอ้ยทิดเอ้ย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 งงหมดแล้วกล้องกูมึนแล้ว
เอาแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยพอดีเลยเนี่ย พอดีเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตะบันลมไปทีนึง
เดินขึ้นนู่นเลย
อุ้ย
ขึ้นอัฒจันทร์
โอ้ย ใจนี่ไปอยู่สามเหลี่ยมแล้ว
เกียร์
เอา
เฮ้ย ไปแล้วเว้ย โอ้โหแล้วเอาเคาะกัน เอ้ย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 โอ้ย
ยิงดิ
เอ้ยไปได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขาขาดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยดังโบ๊ะเฮ้ยโดนจุดอ่อนไหมน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไข่วะน่ะเฮ้ยโดนไข่วะ
โดนจุดอ่อนหรือเปล่า เสียงมันบ่งบอก
โดนไข่เปล่า
โอ้โห
เฮ้ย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 
ไป
เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ย
เต้
เฮ้ย
เตะหน้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เตะหน้ามาร้องเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขาแหย่ขามาทำไงเมื่อกี้
เอาเว้ยเอาเว้ยนาทีแล้วทัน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 
เดี๋ยว หัวแทบขาดอ่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้เขาแหย่ขามาทำไงน่ะ
เกือบไปแล้ว
หัว
ฟาวเนี่ย
จะโชว์อยู่แล้วจะโชว์อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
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 อุ้ย
นี่ถ้าเมื่อกี้โดนลูกกี้ไม่มีผลเลยเนี่ยไอ้ลูกเมื่อกี้ไม่มีผลเลยนะถ้าโดนเมื่อกี้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เดี๋ยวจะตึงตัวลง ใครขับรถกลับบ้านก็ไม่รู้เมื่อกี้ ดีนะมันยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทัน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 
เอาเนี่ยเมื่อกี้ วิ่งดีเนี่ยปีกอ่ะ เนี่ย ดึงเกมเห็นเปล่า
โอ้โหเป็นไงดู
นี่
ดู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 
สกิด ยิงยิงยิง
เออยิงเลย
โอ้ยต้องกลับต้องกลับแล้วหน้าหน้าหน้า
สไลด์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ ย
ลุกดิลุกดิ
ไม่รู้เมื่อกี้บอกไม่สนเล่นต่อแล้ว
ลุกดิ เจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
ตึงตึง
เจ็บ
โอ้ โหใครล่วงล่วง
เอาลูกตายตาย
หลังท้ายหลังท้ายหลังท้าย
หลังท้ายหลังท้าย
ใจเย็นใจเย็น
หลังท้าย
เฮ้ย เฮ้ย
หลังท้าย
เอาทันทัน
โดนลูกเดียวเจ็บเฉยเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตะออกเดียวเลย
เอาได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเมื่อยกรามเลยพูด
เอา ไปไป
เรียบร้อย
เอาลงหลังลงหลัง
ทันทันใจเย็นใจเย็น หมุนออกคู่เลย ผิดฝั่งแล้ว โอ้โห
โอเคเฮ้ยลงเว้ยลงเว้ย